อ๋อบิดได้ยินเสียง
เช่น ซื้อรถถัง เพิ่มพูนการผลิตอะไรอ่ะ ป้องกันประเทศเนี่ยไม่มีการเพิ่มพูนการผลิตนะ
รถถังเวียดนามไหมอ่ะดาว
การจ้างยามรปภนี่ก็ไม่ได้เพิ่มพูนการผลิต
จีนไหมอ่ะเพื่อน
อะไร
อะไร
จีน
จีนอ่ะ
เออ
เงาไหม
จีนมันดาวเล็ก
ดังนั้นมี10ประเทศในโลกนี้ฉลาด ไม่มีทหาร เขาจึงไม่ต้องเอาเงินมาทุ่มกับตรงนี้ มีอยู่10ประเทศในโลกนี้ ไม่มีทหาร
ๆมาบ้าน มาบ้านอ้วนอะเป็น
ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่เล็กๆเป็นหมู่เกาะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะมีทหารไปเพื่ออะไร
แล้วลูกป้าสองคนนั้นอะไรเกี่ยวอะไรกับป้า
อันนี้เหรอ เงินคนแก่ไงครับถาม
มันไม่ใช่
อ๋อ
ว่าคนแก่นี่ผลิตอะไร
พอนี้ ผลิตฟัน
คือเป็นวัย พักผ่อนไง
อ๋อ
ดังนั้นไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยไม่ได้ทำการผลิตแล้ว
ชูสองนิ้วแล้วหลับอ่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ารัฐบาลนั้นต้องเอาเงินมาจ่าย ใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องจ่าย ยิ่งแก่มากยิ่งได้เงินมากขึ้น นะ เช่นอายุ 80 ปีได้เท่าไหร่ครับ 1,100 90 ปีได้ 1,500 อย่างเงี้ยครับ 100 ปีได้ 2,000 นะ ทำให้คนแบบยังไง ไม่ยอมตายสักทีนึงอ่ะ นึกออกไหม อยู่ไปเรื่อยๆ นะ คนเรานี่มีอายุเฉลี่ยแค่ 30,000 วันนี้มากแล้วนะ เหมือนอาจารย์นี่ก็ 15,000 กว่าวันเข้าไปแล้ว พวกเรากี่วันเข้าไปแล้วอะ บางคนก็วันเดียวก็ตายใช่ไหม เกิดปุ๊บตายปั๊บ จำไว้เลยนะ คนเรามีอายุแค่ 30,000 วัน โดยเฉลี่ย 30,000 วันคือ 80 กว่าปีแล้ว 30,000 วัน 80 กว่าปีเยอะแล้วนะ แต่ถ้านับเป็นวันเนี่ยทำไมมันน้อยจัง 30,000 กว่าวัน แค่นั้นเอง จ่ายปุ๊บไม่เพิ่มพูน เช่นเกาหลีเหนือเน้นอะไรครับ อาวุธ เงินที่เขาได้มา เป็นไงเขาไม่ค่อยทุ่มกลับไปของพวกนี้หรอก
เน้น เน้นนิวเคลียร์ครับเกาหลีเหนือ
เขาจะเน้นอันนี้มาก นะ แม้แต่ในทะเลเขายังสร้างรั้วกั้นเลย ใต้ทะเลกั้นเลยครับ เพื่อไม่ให้ใครลุกล้ำเข้ามา เอาเงินไปทำพวกนี้หมด เกาหลีเหนือก็เลย ส่วนใหญ่จะเป็นไง
หนีออกนอกประเทศหมด
ยากจน นะ ต่างกับเกาหลีใต้เลย เกาหลีใต้มีทหารนิดเดียว นะครับ 10 ประเทศที่ว่า ไม่มีทหารเพราะเขาไม่รู้จะไปรบกับใครไง มีตำรวจเล็กๆน้อยๆดูแลประเทศนิดหน่อยหรอก 10 ประเทศ ลองไปดูใน Google แล้วกัน ประเทศชื่อยากๆทั้งนั้น นะ เขามีสงครามเดียวคือสงครามเศรษฐกิจ ปากท้องของคนในประเทศ ไอ้เรื่องยิงกันเขาไม่สนใจหรอก เพราะเขาไม่มีศัตรูทั้งนั้นน่ะ ก็เป็นไปได้ที่เขาไม่จำเป็นต้องมีทหารไง ทีนี้ ต่อไป มาดูเรื่องหนี้บ้างนะหนี้ เมื่อรัฐบาลหาเงินมาได้ปุ๊บ น้อย เพราะประเทศไทยนั้นเก็บภาษีน้อย รายได้จึงน้อย แต่รายจ่ายนั้นเยอะ เพราะนี่รายจ่ายเต็มไปหมด มากกว่านี้อีกนะ มีอะไรอีกรายจ่ายเต็มไปหมดเลยครับ เยอะแยะเลย จ่ายมาก เพราะคนในประเทศยัง ลำบากกันอยู่ คนจนมากกว่าคนรวยไง แต่ถ้าเป็นสวิตเซอร์แลนด์มีแต่คนรวย รัฐบาลเขาจ่ายน้อย เก็บเงินได้เยอะเลย รัฐบาลร่ำรวย นะ พวกสวิตเซอร์แลนด์ พวกบรูไน พวกเนี้ย คนแต่ละคนนะ มีเงินเดือนเดือนหนึ่ง
อย่างที่ว่า ที่มันเป็นรูปมือแล้วก็ตั้ง Google ได้เลย
คิดเป็นปีแล้วกัน ปีเป็นไม่รู้กี่ล้านน่ะ แต่คนไทยนั้นปีละ 40,000 กว่าบาท
โทรศัพท์คุณก็ต้องเอาไว้อัดคลิปอะไร
เฉลี่ยแล้วครับ คนไทยมีรายได้ปีละ 40,000 กว่าบาท ประเทศไทยก็เลยเก็บภาษีได้น้อย ต้องการเก็บภาษีน้อยๆ เพราะถ้าเก็บภาษีเยอะคนก็เป็นไง ไม่มีเงินเหลือจ่ายถูกไหมอ่ะ ดังนั้นจึงต้องมีการกู้นะครับ ก่อหนี้สาธารณะ เมื่อกี้คำว่าสาธารณะคืออะไรครับ คนไทยทั้งหมดในชาติต้องเป็นลูกหนี้ เกิดมาปุ๊บเป็นลูกหนี้ปั๊บ นะ เป็นลูกหนี้ประมาณ 40,000 กว่าบาทต่อคน คนญี่ปุ่นเกิดมาปุ๊บเป็นเจ้าหนี้เลย เด็กญี่ปุ่นเกิดมาเป็นเจ้าหนี้ทันที แต่พวกเรานั้น ถ้าไม่อยากให้ลูกเราเป็นลูกหนี้ไม่ต้องเกิดนะ <laughs> แต่งงานได้แต่อย่าเกิด ให้จบที่เรานี่แหละพอแล้ว นะ นี่คือการก่อหนี้นั้นเพื่อ3เหตุผลนะครับ อยู่ในชีต อยู่ในตำราเรียบร้อยแล้วนะ ไปอ่านเอง ต่อไปมาดูงบประมาณแผ่นดิน ปีพศ 1 มกราคมใช่ไหมครับ ปีการศึกษา 1 มิถุนาใช่ไหมเริ่มใหม่นะ 1 มิถุนา แต่พอเป็นปีงบประมาณ หมายความว่ารัฐบาลจะเริ่มจ่ายเงิน บาทแรก เมื่อเดือนตุลาคมนะ จะเริ่มจ่ายเดือนนี้ หมายความว่า ทำไมรัฐบาลต้องเริ่ม 1 ตุลา ทุกอย่างต้องมีเหตุผลนะ และ 1 ตุลามาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่ 5 แล้วมั้ง
เลือดดีนะอาจารย์
เพราะ ประเทศไทยนั้นเป็นการเกษตร และการเกษตรนั้นจะ สิ้นสุดฤดูกาลตอนกันยา แล้วจะเริ่มต้นใหม่ตอนอะไรครับ ตุลา เมื่อเริ่มต้นทำการผลิตน่ะ รัฐบาลจึงต้องเริ่มใช้เงินแล้ว ก็เลยมันเป็น 1 ตุลา อังกฤษนั้น 1 เมษา อเมริกา 1 กรกฎาคม มันก็ไม่ตรงกันเลย มันแล้วแต่ว่า ช่วงไหนคนจะเริ่มทำอะไรกันมาก นะ เคยมีในข้อสอบนะ กไก่ 1 ตุลาถึง 31 กันยา ยังมีคนตอบข้อนี้เลย 31 กันยา คือคนมันจะเดาอะนึกออกไหมอะ คนมันไม่อ่านอะไรทั้งนั้นน่ะ ฉันจะเดาสักอย่างหนึ่ง ไม่ดูตาม้าตาเรือนึกออกไหม 31 กันยาแล้วมีเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้น ณ วันนี้เป็นปีงบประมาณอะไรครับ 60 ใช่ไหม เพราะมันเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลา 59 นะครับ รัฐบาลจะใช้เงินมาล่วงหน้า นะ มันจะคล่องอยู่นิดนึงนะ ซึ่งนโยบายงบประมาณแผ่นดินนั้นมี 3 แบบ สมดุลก็คือ เฉพาะรายได้นะครับ เท่ากับรายจ่าย เช่น สมมติ ไม่สมมตินะ ในปีนี้นะครับ ทั้งปีเลย รัฐบาลเนี่ยจะจ่ายเงินเท่าไหร่ 2.72 ล้านล้านบาท ตรงนี้ไปดูนะว่าเท่าไหร่นะ 2.725 ล้านล้านบาทสมมติไป นี่คือทั้งปี นะครับ ดังนั้น ถ้าเก็บรายได้เท่ากับรายจ่ายแสดงว่า พอดีสมดุล แต่ถ้ารายได้น้อย นะครับ รายจ่ายมากแสดงว่าขาดดุล แต่ถ้าเก็บภาษีมากแต่จ่ายน้อย นั่นแสดงว่าเกินดุล ประเทศไทยนั้นขาดดุลมาตลอด เพราะเก็บภาษีน้อยแต่จ่ายเยอะ นะ ประเทศที่ร่ำรวยแล้วก็จะเกินดุล ประเทศไทยเคยสมดุลครั้งเดียวเมื่อปี 48 เก็บภาษีเท่านี้นะ แล้วฉันจะจ่ายเท่านี้ คือประหยัดไง ฉันจะไม่ยืมประเทศอื่นแล้วอย่างเงี้ย ไม่กู้แล้วปีหนึ่ง 48 แต่ตั้งแต่ปี 49 เป็นต้นมาปุ๊บ ขาดดุลตลอด จนถึง 60 ก็ยังขาดดุลอยู่นะ สรุปว่า ประเทศไทยใช้นโยบาย อะไรครับ ขาดดุลเพราะ
ภาษีน้อยกว่ารายได้น้อยกว่ารายจ่าย
เก็บภาษีเรารู้คือรายได้ใช่ไหม แต่จะจ่ายเยอะ ทำไมต้องจ่ายเยอะ เพราะคนยังจนอยู่ เก็บภาษีเยอะได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เก็บได้เฉพาะประเทศที่ร่ำรวยเท่านั้นแหละ นะ แต่บางทีการที่เรายืมเพื่อนมาเยอะ เราต้องเป็นไง
จ่ายเยอะ
สมดุลไว้ขั้นบ้าง คือขั้นน่ะ เช่นยืมเพื่อนทุกปี ปีนี้ฉันไม่ยืมแล้วนะ อย่างเงี้ยสมมติ เจ้าหนี้ก็จะได้รู้สึกว่า อ๋อ เราเป็นไง มีปัญญาจะจ่ายคืนน่ะ นึกออกไหม ถ้าเรายืมเพื่อนตลอด
มันไม่มีเครดิต
ไอ้คนที่เรายืมมาคนแรกมันก็จะเริ่มทวงเราแล้ว นึกออกไหมอ่ะ เพื่อป้องกันประเทศอื่นทวง สมดุลไว้ก่อน <laughs> สมดุลไว้ว่าปีนี้ฉันไม่ก่อหนี้นะ ต่อไปนะครับ นโยบายการคลัง เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นโยบายการคลัง เมื่อกี้เป็นแค่ทฤษฎีการคลังนะครับ
ดาวดาว ถ้ามีดาวสอง
ไปผูกไว้ป่ะ
อ่ะ
ไปผูกไว้ ก่อนหน้านี้ดาวกี่ตัว
เมื่อเช้าใครเปิดแอร์ครับ
โอ้
เปิดได้ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันร้อนจังอ่ะ
โอ้ยอาจารย์เย็นจัง
หนาวที่ไหนเราร้อนตับแลบเลย
พวกผมตัวเปียกไงอาจารย์
อาจารย์ไปยืนตากฝนก่อนฉันก็มา
คือพวกเรานั่งเฉยๆนะอาจารย์ต้องใช้พลังงาน ถึงแม้จะไม่ movement แบบ เดินไปรอบห้องแบบอาจารย์ท่านอื่นนะ แต่ก็ต้องใช้ความคิด ในการ หาคำพูดออกมาบรรยายนะครับ นโยบายการคลังก็คือมาตรการที่รัฐบาลนำมาใช้ ในการ เก็บภาษีเป็นหลักเลยนะเรื่องภาษีนะครับ ซึ่ง นโยบายการคลังนั้นมี2แบบคือปรับตัวอัตโนมัติกับจงใจ นะ สัญลักษณ์นี้ขึ้นก็ไม่ต้องบอกนะว่าอะไรนะ
ค่ะ มาหน้าไหนหน้าไปกัน
กดตัวกับขยายตัวครูสอนแล้ว
ตอนนี้ไม่มีใครเข้าใจเรื่องนี้เลย
นี่หน้า 208
เดี๋ยวอาจารย์พูด ฟังดูซิว่าจะเข้าใจไหม เราแบ่งเป็น2ชิ้นเลยนะชิ้นแรกคืออัตโนมัติชิ้นที่2คือจงใจ
ตัวขยายตัว 210
ไอ้จงใจมีแบบให้เศรษฐกิจมันหดตัวกับขยายตัวอีกนะครับ
217
ตั้งใจจงใจ มาดูแบบที่1ก่อน
ไม่วัดตัวเขา
การที่รัฐบาลใช้
กดตัวขยายตัว
พูดถึงกระทรวงการคลังนะเพราะเป็นผู้เก็บภาษีนะครับ ภาษีแบบก้าวหน้า ก็คืออย่างนี้
หน้านี้เปรต
อืม
นี่ไงที่บอกเป็นธรรม
แล้วนี่บท
อ๋อ
นี่ปรับตัวอัตโนมัติ
เป็นธรรมก็คือ
แล้วอะไรมันหาข้างหน้ามันก็ต้องหาในบทนี้
ใครมีเงินได้มากก็เก็บ
ผมจำได้อยู่คน
มาก
แล้วนี่
เดียว
เงินได้น้อยก็เก็บ
หดตัวขยายตัว
มันตัวสอนแล้วมีข้างหน้าด้วย
น้อย
คิดตาม
เงินได้สุทธิ
ก็จะเอาหน้านี้อ่ะ
คิดตามกันได้
ไม่ใช่เงินได้นะ
เขาเรียนเรื่องนี้ก็เอาหน้านี้
สุทธิก็คือหักลดหย่อนหักโน่นหักนี่แล้ว เช่นอาจารย์โสด
แล้วจะเอาความหมาย
นะซึ่งก็เป็นจริง อาจารย์คนเดียว ไม่มีอย่างอื่นพ่วงมา อาจารย์ก็มีสิทธิ์หักลดหย่อนได้เช่นอย่างนี้อาจารย์ได้เงินมาปีละ 200,000 นะครับหักตัวเองแค่ 30,000 เหลือเท่าไหร่ละ 17,000 หักพ่อหักแม่ได้คนละ 30,000 ก็ 60,000 เหลือ 110,000 ไม่มีอะไรจะหักแล้ว หมด
บริจาคบริจาค
อะไรนะ
บริจาค บริจาค
เงินบริจาค
สมมติไม่มีอะไรแล้วสมมติ ไม่ได้ทำประกันชีวิตไม่ได้ บริจาควัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ไม่ได้เล่น ลงทุนอะไรต่างๆ อาจารย์ก็เป็นไงครับต้องเสียกี่เปอร์เซ็นต์
5%
อันนี้ น่าจะเป็นศูนย์นะ มันจะเริ่มตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่มันจะมียกเว้นก่อนไหม
ค่อยกลับไปดูใหม่นะ
ใช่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 
อาจารย์ อ่ะครั้งแรกมันจะยกเว้นก่อนอาจารย์
อ่ะเขาให้ไปศูนย์
ตรงนี้มันจะศูนย์ก่อน
แล้วมันค่อยคิด
ครับ
นี่มันก็ก๊อปมา ก็น่าจะพิมพ์ผิด
ฉบับใหม่เนี่ยอันนี้
ก็แสดงว่า อาจารย์เกิน100,000แล้วสุทธิ
เออนี่เบอร์59
เออนี่ฉบับใหม่อยู่
ฉบับใหม่
อาจารย์ก็เลยต้อง
เพราะที่อาจารย์ภาษีบอกว่าปีหน้าเขาจะปรับฉบับใหม่
จ่ายภาษี ไปดูใหม่แล้วกันนะ ว่าเขามีฐานยังไง
ที่เราเรียนฉบับไหนครับ
ดังนั้น
ฉบับเก่าฉบับเก่าเราเรียนนะ
พอมีรายได้มากขึ้น
อันนี้ก็เพิ่งปรับ
พอมีรายได้มากขึ้น ภาษีก็จะก้าวหน้าขึ้น
สรุปยังไงก็ต้องจ่ายใช่ไหม
นะ เพื่อให้เศรษฐกิจนั้นมันปรับตัวอัตโนมัติ
ครับ
สมมติอย่างนี้ ถ้าเก็บ 5% ตลอด คนที่รวยขึ้น ก็จะมีเงินเป็นไงครับ
มาก
เงินจะเฟ้อมากขึ้นไปอีก ดังนั้นเมื่อรวยขึ้น รัฐบาลไม่ปล่อยให้มีเงินมากขึ้นหรอก รัฐบาลก็จะดูดเงินมาโดยอัตโนมัติ คำว่าอัตโนมัติ
เลยคนนี้เลย
ก็คือรัฐบาลจะดูดเงินจากคนรวยขึ้นโดยอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้เงินนั้นเฟ้อ นะ ถ้าเก็บ 10% ทุก อัตราทุกรายได้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะคนที่รวยขึ้นเงินจะเหลือเยอะ เงินเฟ้อ พวกเราเลือกเอาเองก็แล้วกันว่าเราอยากมีรายได้ตอนช่วงไหน นะ หมุนกงล้อเอา <laughs> เลือกเอา
4 ล้าน
ตอนนี้อาจารย์ก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูนะ
5 ล้านไม่รู้
อยู่ในช่วงนี้
ของอาจารย์นี่ 10%ประมาณนั้นใช่ไหม
นั่นคือคนระดับกลาง ประเทศไทยนั้นคนอยู่ตรงนี้เยอะ
รากหญ้าเลยเหรอ
ระดับแรกเลย
ตรงนี้เยอะ ตรงนี้น้อย ตรงนี้ก็น้อย
เนี่ย4 ล้านเนี่ย
คน4 ล้านขึ้นไปมีเยอะครับ แต่ก็ถือว่าทั้งประเทศน้อยนะ
เอาพวกดารา
อะไรอ่ะ
เราก็มองส่วนรวมหรือว่า
สัดส่วนคนจนคนรวยใช่ไหมอ่ะ คนรวยนั้นมีประมาณ 5% เช่นในห้องนี้ร้อยละ5คนเป็นคนรวย นี่ตรงนี้เหรอ ถ้าอาจารย์มีเงินสักพันล้านอาจารย์ก็ไม่มาทำงานแล้วล่ะ
เออลืมลืม
<laughs>
หนูก็ไม่เรียนแล้วค่ะอาจารย์หนู
นะ ไม่ต้องพันล้านหรอก ถ้าอาจารย์มีเงินสัก5 ล้านนะ เช่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สัก6 ล้าน แล้วก็ลาออกทันที
บอกนะ
ไม่ต้องมาเซ็นชื่อทุกวันมา เหนื่อยอ่ะ นึกออกไหมอ่ะ มาอยู่ใต้บงการของคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นออกไปดีกว่า เพราะอยู่แค่ 30,000 กว่าวันเอง 6 ล้านนั้นน่าจะพอนะ <laughs> นึกออกไหม อ่ะ คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็เสียภาษีกันในช่วงนี้ครับ 10-15% ช่วงนี้นะเธอเป็นคนระดับกลางเท่านั้นเลย ต่อไป จงใจบ้าง จงใจก็คือว่า ตั้งใจ นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับอัตโนมัติ อัตโนมัตินี่คือ ออกมาตรการมาครั้งเดียว นี่คือครั้งเดียว
เก็บยาวเลย
มันก็จะปรับของมันเอง มันจะดูดเงินมาเอง แต่ถ้าจงใจนั้นเช่น ปีหนึ่งมี 12 เดือนใช่ไหม เช่นเดือนธันวาคมนี้ นะ รัฐบาลจะอยากให้เศรษฐกิจมันขยายตัว เฉพาะเดือนธันวาคม ก็เลยให้คนมีรายได้น้อย ต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ
ต่ำกว่า 100,000
นี่ไง คนที่มีรายได้ไม่ถึงแสนนะ ไปลงทะเบียน พวกเราได้ไปลงทะเบียน โครงการนี้ไหม ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เปิดนักศึกษาเขาไม่ให้ลงเนี่ย เพราะว่ายังไม่
ลงได้ อายุ 18 ปีขึ้นไป เรา 18 แล้วนี่
อันนี้ไม่อ่ะพร้อมเพย์แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
อ๋อ
ไม่เห็นว่านักศึกษาเรียนอยู่อะไร
ไม่มีเมื่อวานมีห้องหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง มีอยู่2คนก็ไปลงมา
ลงให้แม่หรือเปล่า
ลงตัวเองเขามีใบมาด้วยเขาจะให้ใบลงทะเบียนมาเป็นใบยาวๆเล็ก
ตอนนี้ยังทันไหมนะ
ลงทำไม
ๆแล้วรัฐบาลก็จะเช็คว่ามีรายได้ไหม
เห็นได้กี่บาทแล้วได้3,000
เกินแสนไหม ถ้าเราไม่ได้เป็นเกษตรกรเขาจะให้เรา 3,000
เออได้3,000
ถ้าเป็นเกษตรกรได้ 1,500 เพราะเกษตรกรเนี่ยเขาช่วยกันหลายรอบแล้ว
ใช่ใช่
นะ คืออย่างนี้ กระทรวงการคลัง มีเงินอยู่ 12,000 ล้าน เพื่อมาแจกให้กับคนไทยที่มีรายได้น้อยประมาณ 8 ล้านคน 8 ล้านคน ซึ่งลงทะเบียนไปนะครับเขาจะเช็ค กรมสรรพากรจะเช็ครายได้ ซึ่งวันนี้เขาจะประกาศรายชื่อทางเว็บไซต์
แสดงไม่ทันแล้วใช่ไหม
แล้วส่งไปก็ไม่รู้ได้ไหมก็คัดเราล่ะ
คิดตั้งนานแล้ว ได้
ได้ทุกคน
เข้าเกณฑ์เลยพวกเรานี่เข้าเกณฑ์ทุกคน
เฮ้ย
ถ้าไม่ทำงาน
แล้วเขาเอาแค่8 ล้านถึง
มีเงินไม่ถึงแสนต่อปี
คนส่งไปเท่าไหร่
ไม่ถึงหรอกมั้ง ถึงไหมอ่ะ
ไม่ถึงหรอกจานเด็ก
เดือนละหมื่น
เด็กใครทำงานถึงแสน
แล้วมันต้องคัดกันหรอไหมอาจารย์
คำว่าถึงแสนคือเดือนละ
จะได้
9,000 กว่าบาทใช่ไหมครับ ก็ถึงแสนได้ไง นะ ช่วงนั้นอาจารย์ก็บอกเด็กจอให้ไปลงทะเบียนก็ลงกันตั้งหลายคน และเขาจะเข้าเงินให้วันที่3พรุ่งนี้
กยศพวกนี้
เข้าเงินผ่านบัญชีให้ครับ
ถ้าพรุ่งนี้กยศไม่เข้านี่ไม่ต้องแปลกใจเลย
ผู้ที่มีบัญชีอยู่ในนี้ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เลย ก็คือแบมือมาเอาเงินไปจบ โดยไม่ต้องทำงานอะไรเพิ่มเลย แจกเงินนั่นเอง เหมือนปีที่แล้วเขามีเช็คช่วยชาติ นะ เอาเช็คไปขึ้นเงินได้คนละ 2,000 เมื่อก่อนนะ ตอนนี้ง่ายกว่านั้น โอนเข้าบัญชีไม่ต้องมีเช็ค
มาเดี๋ยวนี้คนไม่ทำงาน
กดเอาได้เลย ซึ่งหมดเขตไปแล้วนะ เราไม่ทันใช่ไหม
เช้านี้อยุธยาอากาศดีเย็นวานฝนตกหนักมากค่ะ
ไม่รู้เลย อะไรนะครับ
ตกค่ะตกหนักมากค่ะ
อาจารย์อยู่ตรงนี้มันไม่ได้ไง คือถ้าอาจารย์อยู่ตรงนี้อาจารย์ก็ต้องยอมรับอาจารย์เป็นคนจน บางคนนะ ไม่กล้าไปลงทะเบียนเพราะกลัวว่าเพื่อนจะมองว่าเราจน ไปเถอะ นะ เขามีเงินตั้ง 12,000 ล้าน
แล้วเขารู้เนี่ยว่าเรามีหนี้จริงไม่จริง
ใช่ ถ้าเขารู้ว่าเรามีรายได้มาก ก็ไปดูที่กรมสรรพากรไง เวลาเสียภาษีอ่ะ
ว่าเราไม่เคยเสีย
ถ้าไม่เคยเสียได้เลยครับ ไอ้ถ้าคนเคยเสียภาษีคือแสดงว่าคนมีเงินเป็นปีละเป็นแสน นะ ซึ่ง ถ้าใครที่ ให้ข้อมูลเท็จเขาก็จะ ตัดชื่อทิ้งเลยถูกไหมครับ เอาคนที่ได้จริงๆนะ ถ้าเราเห็นว่าคนนี้ไม่ได้เราไปร้องเรียนได้ คนนี้มีรายได้มากแต่ว่ามันยังได้ตังค์แบบนี้เราไปร้องเรียนได้เลย <laughs> ไปฟ้องได้ แต่ใครจะทำใช่ไหม เอาเธอมาแบ่งฉันดีกว่าครึ่งหนึ่ง <laughs> แต่ได้ไม่ต้องไปแจ้งความ <laughs> สายไปซะแล้ว ดังนั้นโครงการนี้ ถูกใช้เป็นครั้งคราว เพื่อเศรษฐกิจมันกระตุ้นในช่วงธันวาคมนี้ เขาเรียกว่านโยบายการคลัง แบบจงใจ ให้เศรษฐกิจขยายตัวนะครับ ต่อไปมีมาตรการหนึ่งเนาะ
กินข้าวนอกบ้านปะ
ช่วงสงกรานต์ที่แล้ว นะครับ คนที่มีรายได้นะครับ ใครๆก็อยากลดหย่อนนั่นแหละ ใครๆก็อยากลดหย่อน เพราะว่ามันจะได้ เอาภาษีมาคำนวณน้อยลง ไปช้อปปิ้งในประเทศนะ มีใบกำกับภาษีมา ไม่เกิน 15,000 นะครับ กี่ใบก็ได้ ไม่เกิน 15,000 เวลายื่นภาษีก็ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดไฟล์ส่งกรมสรรพากรไง ง่ายจะตาย นะ ปีที่แล้วอาจารย์ก็ซื้อสีมาซ่อมบ้านไป10,000 กว่าบาท ก็ได้เหมือนกัน เอามาลดหย่อนได้เยอะ เงินก็จะเหลือ หลังภาษีหลังหักภาษีเงินก็จะมีมากขึ้น 2-3 พันนะ และธันวานี้ก็มีอีกนะครับ นะ ถ้าท่องเที่ยวในประเทศไปพักโรงแรมนะครับ
ไปเอามัน
ขอใบกำกับภาษีเข้ามา
เราไม่ต้องจ่ายภาษีเราจะลดหย่อน
อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
เราไม่เสียไง
ทำไม
กลายเป็น 30,000 บาท เอา 30,000 บาทนี้ไปหักลดหย่อนเงินจะเหลือ
เอาไปให้คนที่
อันนี้ครับ
คนด้อยกัน
ไหนล่ะ จากการที่เราต้องจ่าย 10% สมมติเราต้องจ่ายอาจจะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็เห็นไหม 10% ของไอ้ 50,000 นี้เท่าไหร่แล้วอะครับ เอ้ย 10% ของ 500,000 นี่คือเท่าไหร่ ได้จ่าย 50,000 หนักเนาะ คนเราก็เลยต้องไปหาเรื่องบริจาค ต้องหาเรื่องอะไรครับ หักลดหย่อนให้เยอะๆ ทำประกันเอาไว้อย่างเงี้ย นึกออกนะ นี่คือมาตรการ2ตัว ที่รัฐบาลใช้ในปีนี้นะครับ ปี 59 เนี่ย ดังนั้น พวกเราจึงต้อง
มา
เดี๋ยวนะ มาตรการนี้
จับมา
เดี๋ยวจะมีอีกนะครับ
นะ
เตรียมตัวให้ดียังมีอีก
เพื่อน
แต่ต้องเป็นช่วงไหนก็ไม่รู้แหละที่รัฐบาลบอกว่าช่วงนี้มันซบเซา รัฐบาลจะแจกเงินอีก รอให้ดีนะ ให้พวกเราจับคู่ 2 คน
มาแล้ว
เขียนสรุปสักอย่างหนึ่ง มันมีสองประเด็นใช่ไหมครับ 1 โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ นะ พูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าลงทะเบียนคนจน 2 ช็อปช่วยชาติ ชื่อสั้นๆนะ ช็อปช่วยชาติ เลือกมาสักหนึ่งกรณี สรุปมาด้วยลายมือนะครับ
สรุปยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไปคาบมานะ
สรุปยังไงอาจารย์
ก็ไปหาข้อมูลมา
อ๋อ
ว่าโครงการนี้เขามีรายละเอียดยังไงบ้าง ได้ประมาณ2หน้า จริงๆมันเยอะแหละนะ
กระดาษสมุด
กระดาษรายงานนี่แหละ
ทำหน้าหลังได้ใช่ไหมอาจารย์
ส่ง เดี๋ยวอาจารย์จะกำหนดส่ง นี่ไงกำหนดส่ง
ชอบช่วยชาติกับอะไรนะจ๊ะ
ชอบสถานลงทะเบียนคนจน
นี่ไง ลงทะเบียนคนจนใช่ไหม กับช็อปช่วยชาติ ไปดูว่าเขามีหลักการหลักเกณฑ์ยังไงบ้าง สรุปมาสัก2หน้าช่วยกันทำนะ เป็นงานคู่ 2 คนต่อ1ชิ้น ส่งก่อนวันที่9หัวหน้าอยู่ไหนเอ่ยมาไหม
ลองยก
โคยก
หัวหน้า รวบรวมงานมาส่งอาจารย์นะ ให้ครบก่อนแล้วค่อยส่งนะครับก่อนวันที่9
9 ธันวานี่วันไหนอ๋ออาทิตย์หน้า
นะ เพราะวันที่9เราจะสอบกันแล้วใช่ไหมครับ ให้ส่งก่อนวันที่9แล้วกัน
ได้
เขียนด้วยลายมือ
อ๋อ
อาจารย์จะไปดูว่าลายมือนี้เป็นของเราหรือเปล่าจากข้อสอบอัตนัย
ได้หลายคน ได้ก็ บอกเพื่อนเลย
มันเช็คได้
แล้วทำลายคนเหรอทำจับคู่ไม่ใช่
สองคนต่อหนึ่งหน้า
นี่ไง
ทำจับคู่ไม่ใช่อาจารย์
จับคู่นะ
แล้ว
ลายมือคนใดคนหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอาจารย์ ลายมือคนใดคนหนึ่งก็ได้ใช่ไหม ก็สองคนสอง
ก็ไม่รู้เราแบ่งกันทำแล้วแต่
แบบเพื่อนลายมือไม่สวยแล้วจะเขียนคนเดียวเลย
ให้ทั้งสองคนช่วยกันเขียน
ได้
นะ เนื้อหามันเยอะนะครับ ไอ้สองหน้าเนี่ยถือว่าสรุปมา
ไปหามาจากเน็ตใช่ไหมล่ะ
จากเว็บไซต์เต็มไปหมดเลย
คู่ค่ะคือ
สรุปมาเลือกเอาสักหนึ่งโครงการนะครับ
ฟังวิดีโอไหม
ทำตัวลูกไปใช่ไหม
เพื่อให้เรารู้ว่าอ๋อ นี่คือนโยบายอะไรครับ
โกงคู่น่ะ
หืม
อ๋อ
การคลังแบบไหน
อ๋อโกงแบงค์ใช่ไหม
จงใจ ทำไมถึงจงใจ
เปิดอยู่แล้ว
เราพูดเจ๊อยู่แล้ว
เพราะมันใช้เป็นครั้งคราว
แกะจากในนั้นเนาะ
เช่น
ดิวอ่ะ
ใช้ตอนเมษา
ดิวเตรียม
จบ เมษาจบก็จบกัน
เรียนก็ดิวกันนัดก็ได้
เพราะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจตอนเมษา เพื่อไม่ให้คนไป พอ ช่วงสงกรานต์นะคนบินไปเมืองนอกหมดเลยรู้ไหมอ่ะ คนไทยอ่ะ พอมีเงินปุ๊บไม่ได้หรอกนะไปฮ่องกงไป
กูควรหยุดวิดีโอได้แล้วใช่ไหม
สิงคโปร์หมด
ควรหยุดวิดีโอได้
รัฐบาลบอกว่าเธออยากไปเลยเธอมาช้อปปิ้งกินเที่ยวในประเทศดีกว่า ก็เลยเอาเนี้ยมาล่อใจ นะ คนก็เลยบินไปต่างประเทศน้อยลง ช่วงนั้นสายการบินค่อนข้างที่จะ เงียบเหงา นึกออกไหม โอเคนะนี่เรื่องหนึ่ง ของานแค่ชิ้นเดียว ต่อไปครับ บทที่10เลย บทที่10เป็นเรื่องของการค้าและ